สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีแฟนๆรายการหนูช่วยได้นะคะ กลับมาพบกับทิวลิปนะคะ รายการของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจไว้อิสระค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตสาระความรู้ดีๆ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ และทิวลิปยังคงอยู่กับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไตโดยเฉพาะเหมือนเดิมเลยค่ะ คุณหมออยู่กับเรามาหลายวันมากๆคุณทิวลิปซาบซึ้งใจมากนะคะ กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตะชูเวชสิริค่ะ สาขาวิชาโรคไตภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ และท่านยังเป็นประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็ม สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โหคุณหมอคะเหนื่อยไหมคะมาคุยกับหนูทุกเช้าเลย
อ๋อก็สนุกดีครับ
สนุกดีต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะแฟนๆรายการเนี่ยได้ประโยชน์เยอะเลยกับความรู้ที่คุณหมอมอบให้ในหลายวันที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทั้งผลไม้เรื่องของการกินยาการดื่มน้ำโรคไตโรคเบาหวานอาหารต่างๆโอ้ยในความรู้ที่ผ่านมาที่คุณหมอมามอบให้นะคะ ใครที่ติดตามดูไม่ทันเนี่ยก็สามารถย้อนดูได้ใน YouTube 7 Star Studio ใน playlist หนูช่วยได้นะคะ หรือว่าจะติดตามใน Facebook หนูช่วยได้ หรือว่าจะเป็น TikTok หนูช่วยได้ หรือว่า LINE กลุ่มหนูช่วยได้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งใน LINE กลุ่มเนี่ยทุกท่านสามารถส่งคำถามกันเข้ามาได้นะคะ ใครที่มีปัญหาสงสัยเรื่องของสุขภาพค่ะ และในวันนี้ค่ะทิวลิปอยากจะมาขอความรู้จากคุณหมออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณหมอจะให้ความรู้ในเรื่องอะไรคะ
เอาเรื่องที่พบบ่อยนะ
ค่ะ
ปัสสาวะบ่อย
อุ้ย จริง อันนี้คือทิวลิปเคยได้ยินปัญหาเนี้ยจากผู้ที่เริ่มมีอายุเยอะขึ้นแล้วจะมีปัญหาโอ้ทำไมถึงปัสสาวะบ่อยจังมันรำคาญตัวเองมากเลย บางท่านก็ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะ อยากให้คุณหมออธิบายเรื่องของอาการปัสสาวะบ่อยหน่อยค่ะ
คือบางคนก็ ปัสสาวะทุกชั่วโมงเนี่ยก็เรียกว่าบ่อยนะ
ค่ะ อืม
แต่ส่วนใหญ่คนเราจะ2-3 ชั่วโมงถึงจะเข้าห้องน้ำทีหนึ่งบางคนก็3-4
ค่ะ
ชั่วโมงนะ
ค่ะ
ถ้าเข้าทุกชั่วโมงเนี่ยก็เรียกว่าบ่อย
อืม
ทีนี้มันมีหลายสาเหตุมาก
ค่ะ
ตั้งแต่ อาการทางสมองเครียดหรือว่าอาการทางระบบไตนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือระบบฮอร์โมนต่างๆคราวนี้ขึ้นอยู่ว่าเราจะถามว่าที่หนึ่งกินน้ำเยอะไหมถาคุณกินน้ำมาก
อื้มเยอะ
อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุนะดื่มน้ำมากก็ปัสสาวะมากถูกไหมเพราะมันก็ต้องขับออกไป
<laughs> ค่ะ อันนี้ปกติ
อันนี้ปกติ
ค่ะ
ก็ต้องหมอก็ต้องถามว่าคุณมีโรคอะไรที่กินน้ำบ่อยบางคนก็เรียกว่าเป็นโรคเครียดโรคไซโคเจนิกก็คือว่าชอบดื่มน้ำ
โอ้ถือเป็น psychogenic ปะคะคุณหมอ
<laughs>
<laughs> นี่คือทิวลิปคือดื่มน้ำบ่อยมากค่อยจิบค่อยจิบ
ถ้าแบบนั้นก็เช่นกินมากกว่า 4-5 ลิตรต่อวัน
อ๋อไม่ค่ะ ไม่ถึงค่ะ
นะครับอย่างนั้นก็อาจจะไม่ถึงส่วนใหญ่เราจะบอกว่ากิน4 ลิตร 5 ลิตรขึ้นต่อไปเขาบอกเรื่องอาจจะไซโคเจนิกก็ดื่มน้ำมากหมอก็ถามดูถ้าเกิดหมอถ้ามีประวัติแบบนี้ก็ลองคุณลองไปลดน้ำลงกินน้ำให้น้อยหน่อยดื่ม
Psychogenic แปลว่าอะไรคะ
psychogenic ก็จะโรคทางจิตโรคทางจิต
เป็นไซโคนั่นเอง
ไซโคด้วย
โรคเป็นโรคจิต
โรคทางจิตก็ชอบดื่มน้ำชอบดื่ม
คือดื่มน้ำเยอะเกินแล้วถ้าดื่มเยอะเกินไปจะส่งผลยังไงคะ
คือถ้าดื่มไม่มากนะ 4-5 ลิตรก็แค่รำคาญปัสสาวะบ่อย แต่ถ้าออกมา20สมมติกิน20
เออ
ลิตรอันถ้ามีคนเพี้ยนเหมือนกันแล้วกิน 20 ลิตร
ไซโค
psychogenic อันนั้นก็จะทำให้เกลือแร่เจือจางมากอาจจะมีปัญหากับอาการทางสมองได้เพราะว่าเกลือแร่ต่ำได้เพราะมันทำให้เจือจางเกลือแร่ในร่างกาย
ค่ะ โอ้ อืม แต่ระบบขับถ่ายน่าจะดีนะคะถ้าอย่างนั้น
ระบบการถ่ายดีใช่ใช่แต่ว่า
<laughs> เยอะไป
สมองอาจจะสับสนงงอะไรเงี้ยเพราะว่าเกลือแร่มันต่ำเกินไป
ค่ะ
นะก็ถ้าเกิดอย่างนั้นถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็ต้องดูว่าถ้าปัสสาวะทีละน้อยทีละนิดคือเดี๋ยวเข้าไปปัสสาวะนิดเดียวแต่อีกชั่วโมงเข้าอีกแล้วอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเพราะปัสสาวะเยอะเป็นเพราะว่าอาจจะมีการกั้นปัสสาวะไม่ได้
ค่ะ อืม อื
การกั้นปัสสาวะไม่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณกระเพาะปัสสาวะหรือทางต่อมลูกหมากถ้าผู้ชายก็เจอบ่อยว่าต่อมลูกหมากโต
ม อืม ค่ะ
ต่อมลูกหมากโตแล้วมีอะไรไปอุดท่อปัสสาวะ
ค่ะ
อย่างเช่นเป็นนิ่ว
ค่ะ
เป็นเนื้องอก
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นสาเหตุ หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นเนื้องอกมดลูก
อืม ค่ะ
มะเร็งมดลูก
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งตั้งท้อง
อุ๊ยอันตรายเหมือนกันนะคะมะเร็งมดลูกค่ะ
มดลูกก็ไปกด กระเพาะปัสสาวะให้ความจุมันน้อยลงเมื่อความจุน้อยลงก็แป๊บเดียวก็ปวดแหละเพราะปัสสาวะไม่เยอะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยทางบริเวณกระเพาะปัสสาวะหรือว่าทางต่อมลูกหมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นโรคทางไตแล้วถ้าปัสสาวะเยอะหรือเป็นเบาหวานนะครับอันนี้ก็เป็นการที่ต้องแยกออกจากกัน
อืม ค่ะ อื
การวินิจฉัยก็ต้องตรวจเพิ่มเติมแล้วก็ให้การรักษาตามสาเหตุ
ม
นะ
อืมคือหมายความว่าภาวะปัสสาวะบ่อยเนี่ยเกิดจากหลายสาเหตุซึ่งอาจจะเกิดจากสาเหตุที่ไม่อันตรายกับสาเหตุที่เอ้ยคุณอาจจะมีอาการผิดปกติในร่างกายอะไรใดๆหรือเปล่าซึ่งเป็นอาการที่หลายๆคนกำลังประสบพบเจอนะคะแล้วก็หาสาเหตุไม่ได้มาคุยกับคุณหมอดีกว่าค่ะว่าสาเหตุของอาการเนี้ยเกิดจากอะไรบ้างคะ
คือสาเหตุที่พบบ่อยนะฮะถ้าเป็นผู้ชายอายุเกิน50 ปีส่วนใหญ่เป็นต่อมลูกหมาก
ค่ะ
มักจะบอกว่าปัสสาวะแล้วออกทีออกไม่มาก แล้วก็บางทีกั้นปัสสาวะไม่อยู่
ค่ะ
ต้องเข้าห้องน้ำคืนหนึ่งสองสามครั้งก็แล้วก็ไม่มีอาการผิดปกติอย่างอื่น
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่หมอก็จะตรวจเพิ่มแหละเช่นไปทำอัลตราซาวด์
อืม ค่ะ
หรือว่าทำ MRI
ค่ะ
ว่าต่อมลูกหมากโตจริงไหม
อืม
แล้วก็ไปดูการพุ่งของปัสสาวะก็จะมีการ test อัตราการพุ่งหรือการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะว่าดีหรือไม่ดีนะครับถ้าตรวจแล้วอื่นปกติหมดมีแต่ต่อมลูกหมากโตเขาก็จะให้การรักษาแบบ
ค่ะ ค่ะ
ให้ยาลดต่อมลูกหมาก
อืม
ก็จะเป็นยาพวกป้องกันแบบนั้นอาหารผลไม้ที่ป้องกันต่อมลูกหมากก็มีคนได้ผลบ้างกินพวกมะเขือเทศอะไรต่างๆที่เมื่อกี้เราได้พูดไปก็จะลดต่อมลูกหมากได้บ้างแต่ส่วนใหญ่ได้ผลน้อยมากมันได้ผลในการป้องกันแต่พอเป็นแล้วส่วนใหญ่ต้องกินยา
อ๋อ ป้องกัน กินยาต่อมขออนุญาตย้อนถามคุณหมอนะคะว่าต่อมลูกหมากคืออะไรคะคุณหมอ
ต่อมลูกหมากเป็นต่อมที่ช่วยในการ ทำสร้างฮอร์โมนนะครับของเพศชาย
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะไปอยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับกระเพาะปัสสาวะท่อปัสสาวะต่างๆเมื่อจากพอมันมีอายุมากขึ้นมันก็โตทำงานมากขึ้นโตขึ้นมันก็ไปอุดท่อปัสสาวะ
ท่อปัสสาวะ นั่นคือสาเหตุที่ต่อมลูกหมากโตคืออายุมากขึ้น
ถูกต้องก็ทำงานอยู่นานทำงานมา50 ปีแล้ว มันก็เลยโตพอโตแล้วก็ทำให้ไอ้กระเพาะปัสสาวะนี่มันบีบตัวได้ไม่ค่อยดีมันไปอุดอยู่
แล้วถ้าเราไม่อยากให้มันโตได้ไหมคะ
ก็มันขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับหลายสาเหตุว่ามีเคยมีการอักเสบด้วยฮอร์โมนเพศชายมากกว่าปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ บางทีก็บอกยากคือฮอร์โมนแต่ละคนไม่เท่ากันฮอร์โมนเพศชายมากๆเนี่ยมันจะโตเร็วเพราะนั้นมันก็ไม่แน่นอน
ฮอร์โมนเพศชาย
แต่ว่ามักจะเป็นคนในอายุเกิน50
ค่ะ
ปีขึ้นไปอันที่สองคือระวังนอกจากโตธรรมดามันกลายเป็นมะเร็งได้
อืม อืม
ก็เจอได้บ่อยเหมือนกันก็เขาจะตรวจเลือดก็รู้ว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าดูจากเลือดตัวหนึ่งเรียก PSA ตัวนี้เป็นสารที่ออกมาจากตัวมะเร็งก็จะตัว
ค่ะ ค่ะ
PSA ปั๊บก็รู้แล้วเป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจผู้ชายตรวจต่อมลูกหมากก่อนอันที่สองก็ดูถ้าเป็นผู้หญิงเราก็ต้องดูว่ามีอะไรที่ไปเบียดกระเพาะปัสสาวะไหมอย่างเช่นมดลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รังไข่
ค่ะ
ต่างๆหรือว่าเป็นก้อนเนื้องอก
อืม
ตอนนั้นก็เขาก็จะมีวิธีการตรวจเช่นตรวจภายในทำอุลตราซาวด์ต่างๆหรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
ค่ะ
อันนั้นก็จะบอกสาเหตุได้ก็รักษาไปตามสาเหตุถ้าเป็นเนื้องอกก็ตัดเนื้องอกออกก็จะดีขึ้น
ค่ะ อืม
หรือบางคนก็จะเป็นจากกระเพาะปัสสาวะมันใช้มานานแล้วมันก็ไม่ค่อยบีบตัวแล้วมันก็ทำให้ปัสสาวะค้างอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
กระเพาะปัสสาวะเยอะมันก็ทำให้ปัสสาวะไม่หมดแล้วก็ทำให้ปัสสาวะบ่อย
ค่ะ อ๋อ
นะครับก็ส่วนใหญ่พบในคนสูงอายุสุดท้ายถ้าหาอะไรไม่เจอเลยมันก็มักจะเป็นเรื่องของจิตใจ
จิตใจหมายถึงความเครียดวิตกกังวล
ก็แปรปรวน จิตใจแปรปรวนพอแปรปรวนมันก็คือการปวดปัสสาวะนี่มันขึ้นอยู่กับ ระบบประสาท
ค่ะ
อัตโนมัติซึ่งระบบประสาทอัตโนมัตินี่ถ้า มันเกิดแปรปรวนขึ้นมามัน จะรวนหมดเดี๋ยวปวดปัสสาวะบางคนเครียดปวดท้อง
อ๋อ ค่ะ ค่ะใช่ใช่
กระเพาะกินใช่ไหมโรคกระเพาะเพราะประสาทอัตโนมัติมันถูกกระตุ้นอย่างมากปวดบีบปวดเกร็ง
อืม ค่ะ
บางคนบางไม่ออกมาทางกระเพาะมาออกทางกระเพาะปัสสาวะปวดบ่อยเวลาเครียดปั๊บต้องรีบไปปัสสาวะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เจอบ่อย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตามเนี่ยค่ะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ไหมคะให้เรา
ส่วนใหญ่รักษาได้
อืม
ก็รักษาตามสาเหตุกระเพาะปัสสาวะเขาเรียกกับต่อมลูกหมากเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าปัจจุบันยาดีก็ให้กินยาลดต่อมลูกหมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็มียาลดฮอร์โมนลดต่างๆลดขนาด
ค่ะ
ต่อมลูกหมากถ้าเป็นมากๆก็อาจจะมีวิธีหลายอย่างเช่นส่องกล้องเข้าไปตัดหรือว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีใช้ไอ้น้ำ
ค่ะ คือตัดต่อมลูกหมากทิ้งไปเลยเหรอคะ
ไม่ตัดเฉพาะตรงตำแหน่งที่มันไปกั้นตอนส่วนที่มันโตมันคือมันเป็นก้อนเงี้ยแต่มันจะส่วนที่มันไปอุดท่อ
อ๋อ อ๋อ
ปัสสาวะมันเป็นส่วนตรงกลางก็ตัดเฉพาะตรงกลาง
ค่ะ
ใช้ส่องกล้องด้วยแล้วก็ไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ไม่มีแผล
ค่ะ
ก็
ตกใจหมดเลยนึกว่าจะตัดทิ้ง
ถ้าตัดทิ้งเลยกรณีที่เป็นมะเร็ง
ค่ะ
ถ้าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากต้องตัดทิ้ง
อืมแต่เราไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งขนาดนั้นนะใช่ไหมคะไม่ใช่หมายความว่าต่อมลูกหมากโตแล้วคุณจะต้องเป็นมะเร็งไม่ได้
ครับ ใช่ อ๋อไม่โตตามธรรมชาติอยู่แล้วผู้ชายโตตามธรรมชาติ
อ่า
พวกนี้ก่อนที่จะผ่าตัดก็จะเช็คไอตัว PSA ที่เป็นสารก่อมะเร็งหรือสารมะเร็งที่ออกมาจากเนื้อมะเร็งเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเป็นมะเร็งหรือไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นมะเร็งก็อีกแบบหนึ่งรักษาอีกแบบถ้าไม่ใช่มะเร็งก็รักษาแบบธรรมชาติก็กินยาแล้วก็
อืม อืม
ถ้าจำเป็นก็ผ่าตัดหรือใช้ไอ้น้ำเดี๋ยวนี้ก็ใช้ไอ้น้ำก็แบบไม่ต้องผ่าแล้วไอ้น้ำก็ไปตัดเฉพาะตรงที่ไอ้ต่อมลูกหมากที่โต
ค่ะ ค่ะ ค่ะอื
ก็ช่วยได้
มตอนนี้คุณผู้ฟังฟังแล้วก็เฮ้ยต่อมลูกหมากฉันโตฉันจะเป็นมะเร็งไหมใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆก่อนนะคะไม่ได้เป็นง่ายขนาดนั้นนะคุณหมอเนาะ
นะครับ <laughs> ไม่ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือเดี๋ยวเรามาให้ความรู้ในเรื่องของปัสสาวะบ่อยนะคะว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไรแล้วทีนี้เราจะดูแลตัวเองยังไงถ้าเกิดว่าปัสสาวะบ่อยแล้วเรารำคาญใจเนาะอย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าต่อมลูกหมากโตมันไม่ได้แปลว่าจะเป็นมะเร็งมันรักษาได้มันดูแลกันได้คุณหมอสุรศักดิ์พูดไปแล้วนะคะว่าถ้าผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าต่อมลูกหมากโตหรือเปล่าซึ่งก็มีวิธีการรักษานะคะส่วนผู้หญิงเนี่ยอาจจะเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ก็จากเนื้องอกมดลูกก็ได้
เนื้องอก
มะเร็งก็ได้หรือว่าตั้งครรภ์ก็ได้หรือว่าจะเป็นกระเพาะปัสสาวะที่ไม่ค่อยทำงานในคนสูงอายุ
มะเร็งก็ได้
ปัสสาวะค้างอยู่
อ๋อ
ครับ
คือสูงอายุปุ๊บคืออย่าเพิ่งตกใจว่าเฮ้ยฉันจะเป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งหรือเปล่าบางทีอาจจะเป็นเพราะตามวัยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่กระเพาะปัสสาวะไม่ค่อยหดตัว
ไม่ค่อยหดตัวก็เลยทำให้ปัสสาวะออกมาบ่อยอันนี้คือเป็นเรื่องปกติเลย
ใช่เพราะปัสสาวะออกไม่หมดมันก็ค้างก็โตมันก็แป๊บเดียวก็ปวดแหละ
อ๋ออย่างนี้จะรักษาได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับก็ถ้าเกิด
ในผู้สูงอายุ
บางอย่างก็อาจจะให้ยาได้แต่บางอย่างก็บางทีก็รักษาไม่ได้มันเสื่อมตามวัย ครับ
อ๋อ
ก็อาจจะแค่เข้าห้องน้ำรำคาญนิดหน่อยแต่ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรครับ
อย่างคุณยายทิวลิปเนี่ยจะต้องมีโถเอาไปข้างๆเลยนะตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าท่านก็อายุ 84 แล้ว
ครับ
ก็แสดงว่าถ้าเสื่อมตามวัยเนี่ยก็ต้องอดทนในการเข้าห้องน้ำหน่อยแต่ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็รักษาไปตามอาการซึ่งไม่ได้น่าเป็นห่วงแล้วก็ไม่ได้ที่จะต้องกังวลอะไรขนาดนั้น
ครับครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วนอกจากในเรื่องของการปัสสาวะบ่อยคุณหมอบอกว่าความถี่เนี่ย1 ชั่วโมงนี่ถือว่าบ่อยแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าถี่ด้วยแล้วมากด้วยล่ะหมายถึงปริมาณเยอะด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ต้องดูว่าเป็นเพราะว่าปัสสาวะเยอะถ้าไม่ใช่ดื่มน้ำมากอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันนะแต่ว่าไตไม่ค่อยดี
ค่ะ
เช่นเป็นโรคไต
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้แทนที่มันจะเก็บกักน้ำเกลือแร่ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติมันทำไม่ได้มันก็เลย
น้ำอืม ออกมาหมดเลย
ล้นออกมาล้นออกมา
มันออกมาทันทีเลยไหมคะ
ก็เลย ก็เร็วเร็ว ก็กินน้ำปั๊บเดี๋ยวก็ปัสสาวะเดี๋ยวก็ปัสสาวะนะครับ
ท่อตรงมาก <laughs> ค่ะ
<laughs> ก็คือว่าไตผิดปกติอันที่หนึ่งก็ดูว่ามีโรคไตไหมอันที่สองก็คือเป็นจากเบาหวานไหมเจอบ่อยเพราะเบาหวานน้ำตาลมันสูงเพราะน้ำตาลสูงเนี่ยมันก็ดึงน้ำออกมาในปัสสาวะก็เป็นโรคที่เจอได้นะถ้ามี
ค่ะ อืม อืม
ดื่มน้ำบ่อยปัสสาวะมากปัสสาวะมากคือทั้งถี่และปริมาณมากเนี่ยก็ระวังเป็นเบาหวาน
ค่ะ อืม
แล้วโรคสุดท้ายคือโรคเบาจืดซึ่งอันนี้พบน้อยมากก็คือว่ามีแต่น้ำออกมาแต่ไม่มีเกลือแร่ออกมาเพราะว่าขาดฮอร์โมนบางอย่างที่ควบคุม การดูดซึมของน้ำที่ไตเขาเรียกเบาจืด
อืมเพิ่งเคยได้ยินนะคะเบาจืดคืออะไรคะคุณหมอเกิดจากอะไร
ครับ ก็คือปัสสาวะที่ออกมาใสๆเนี่ยเบาคือปัสสาวะเนี่ย
อ๋อ
เบาจืดคือไม่มีน้ำตาลนั่นเอง
คือเบาหวานเนี่ยโรคเบาหวานคือเบาคือปัสสาวะมันหวานเบาจืดคือปัสสาวะมันจืด
ปัสสาวะหวาน ปัสสาวะจืดคือไม่มีน้ำตาลออกมาแต่ว่าปัสสาวะมันเยอะ เยอะก็เรียกว่าเบาจืด
ว่าถือเป็นเบาจืดหรือเปล่าเนี่ยเบาจืดเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ส่วนใหญ่เป็นขาดคือปกติร่างกายต้องควบคุมไม่ให้กินไม่ให้น้ำออกไปจากสูญเสียน้ำออกไปในจากไตมากใช่ไหมเพราะมันต้องมีการควบคุมแต่ฮอร์โมนตัวนั้นสูญเสียไปและผิดปกติขาดฮอร์โมนในการควบคุมน้ำมันก็เลยทำให้กินเท่าไหร่น้ำรั่วมาหมดเลยรั่วมาในไตเอาในปัสสาวะออกมาหมดก็เรียกปัสสาวะเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มากๆแต่ไม่มีน้ำตาลเรียกว่าเบาจืด
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นเบาจืดคะ
เขาก็เช็คฮอร์โมนได้เช็คการทำงานของฮอร์โมนแล้วก็
อืม ค่ะ
ถ้าไปจับเบาจืดเขาให้ฮอร์โมนทดแทนก็หาย
อ๋อ
ครับ
เบาจืดมีสัญญาณเตือนไหมคะว่าแบบเฮ้ยอาการแบบนี้บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเรากินน้ำเยอะเราปัสสาวะนี่เป็นสีแบบปกติ
ส่วนใหญ่ใสๆสีปกติ
แล้วเราก็คิดว่าเออเนี่ยคือปกติแต่เราไม่รู้ตัวว่าเป็นเบาจืด
คือว่าอาจจะมีการผิดปกติของเกลือแร่ด้วยเพราะบางที เสียน้ำไปมากๆเกลือแร่ในร่างกายจะไม่สมดุลก็จะมีการทางสมองได้เช่นซึม
อ๋อ เผื่ออ่อนเพลีย
คลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียไม่มีแรงต่างๆอันนี้ก็จะมีอาการได้
อืม
แต่ถ้าบางคนทนได้มากๆเขาก็ไม่มาแต่ส่วนใหญ่ถ้าปัสสาวะวันหนึ่งออกมา5ลิตร6ลิตร8ลิตรควรจะมาหัดควรจะมาตรวจจะอดทน
อ๋อคือมากขนาดนั้นใช่ไหมคะถึงจะเป็นเบาจืดมันไม่ได้แบบเอ้ย
เยอะเยอะ ใช่ ไม่ใช่ออกมา4ลิตรส่วนใหญ่ออกมา8ลิตร10ลิตร12ลิตรอะไรเงี้ยออกมาเยอะ
นี่หนูต้องเอาถังมาลองเลยไหมคะว่าหนูจะได้รู้ว่ามันต้อง
เออ
<laughs> เยอะขนาดไหนแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือเยอะอันไหนคือน้อยอะคะคุณหมอ
ใช่ ก็ดูปริมาณได้สังเกตได้โอ้ปัสสาวะออกมาเยอะมากเลยแล้วก็ปัสสาวะบ่อยมาก
อืม
แล้วเราก็หิวน้ำบ่อย
เริ่มผิดปกติแล้ว
อันนั้นเป็นเบาจืดแต่พบน้อย
ค่ะ
เบาหวานเจอเยอะกว่าเยอะ
อ๋อ ถึงว่าไม่ค่อยจะได้ยิน
ใช่เบาหวานเป็นโรคที่พบบ่อย
ค่ะ
ก็คือถ้ามาปัสสาวะบ่อยกลางคืนกินน้ำเยอะหิวน้ำบ่อย
ค่ะ
อาจจะมีน้ำหนักลดด้วยอ๋อน่าสงสัยเบาหวานแหละ
อื
ก็ไปเช็คเจาะน้ำตาลปั๊บก็รู้แล้ว
มค่ะ ค่ะ เราพูดกันในเรื่องของความถี่ไปละปริมาณไปละปัจจัยเสี่ยงไปละแล้วเรื่องของสีล่ะคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเบาหวานสีมักจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะเดี๋ยวเบาจืดก็จะสีจะใสๆเพราะน้ำเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นการติดเชื้อพบได้บ้างเหมือนกันเรื่องติดเชื้อปัสสาวะบ่อยเหมือนกันเวลา ปัสสาวะแต่จะมีอาการปัสสาวะแสบขัดด้วย
ค่ะอืม
ผู้หญิงมักจะเป็นเดี๋ยวปัดแสบขัดแล้วเดี๋ยวเข้าห้องน้ำบ่อยแล้วบางทีก็มีปัสสาวะเป็นเลือด
ค่ะ ว้าว
สีแดงเพราะว่าอักเสบเยอะอักเสบเยอะ
อันนี้คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ใช่เพราะว่าอักเสบอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่
อ๋อ
จะมีปัสสาวะเปลี่ยนสีได้
อันนี้เกิดจากอะไรคะกระเพาะปัสสาวะ
ส่วนใหญ่ติดเชื้อครับติดเชื้อกั้
ติดเชื้อจาก
นปัสสาวะ
การกั้นปัสสาวะทำให้ติดเชื้อ
หรือดื่มน้ำน้อยไป
ดื่มน้ำน้อยก็ติดเชื้ออยู่ดี
ใช่ใช่สังเกตดูผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชาย
เพราะอะไรคะคุณหมอ
เพราะผู้หญิงก็มีเชื้ออยู่ในท่อปัสสาวะผู้ชายท่อปัสสาวะจะยาว
อืม
โอกาสที่เชื้อจะเข้าไปที่กระเพาะปัสสาวะน้อยแต่ผู้หญิงท่อปัสสาวะสั้นมันก็เลยเข้าง่าย
อ๋อเพราะฉะนั้นอย่ากลั้นปัสสาวะเด็ดขาด
ใช่อย่ากั้น
ถ้าปวดปุ๊บไปเข้าห้องน้ำเลย
ถูกต้อง
ที่ริบเคยได้ยินรุ่นพี่เล่าให้ฟังว่าโหเคยเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบทรมานมาก
ทรมานใช่
สุดแสนจะทรมาน
แต่กินยาวันสองวันก็หายครับ
กินยามา2 วันก็หายใช่ไหมแต่ทางที่ดีอย่าเป็นเลยจะดีกว่านะ
ใช่แต่ เราเจอในช่วงที่รถติดมากๆฝนตกแล้วไม่ช่วงนั้นที่กั้นปัสสาวะจะเยอะติดเชื้อบ่อย
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะแล้ว เวลาในการปัสสาวะคะถ้าสมมติว่าปัสสาวะบ่อยแล้วปัสสาวะกลางวันกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันไหมคะ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกต่อมลูกหมากเนี่ยมักจะเป็นกลางคืนนะแต่ถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยเป็นทั้งวันทั้งวันทั้งคืนบางคนโรคเครียดมักจะเป็นเฉพาะกลางวัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะกลางคืนไม่เครียดนอนหลับไปแล้ว
อืม
ถ้าโรคเครียดพอจะบอกได้เป็นกลางวันเป็นกลางคืนไม่เป็น
ค่ะ
ก็จะพอบอกได้ระยะเวลาโรคอื่นก็อาจจะเป็นได้ทั้งวันทั้งคืน
ได้ความรู้เยอะเลยในเรื่องของอาการปัสสาวะบ่อยนะคะมันก็จะเกิดจากหลายสาเหตุแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่อันตรายขนาดนั้นมันสามารถป้องกันได้นะคะอยากให้คุณหมอสรุปให้แฟนๆสบายใจหน่อยค่ะว่าเอ๊ะปัสสาวะบ่อยเนี่ยเราจะสบายใจหายห่วงได้ยังไงบ้าง
ครับคือปัสสาวะบ่อยนี่เจอพบได้บ่อยนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็มาหาแพทย์แล้วแพทย์ก็จะดูว่าสาเหตุเป็นจากอะไรนะครับถ้าสาเหตุที่เจอบ่อยก็จะเป็นต่อมลูกหมากก็รักษาตามกินยาบ้างผ่าตัดบ้างอะไรต่างๆแล้วก็ไม่ดูว่าถ้าผู้หญิงก็จะเป็นโรคเป็นเบาหวานไหมหรือว่าเป็นโรคไตไหมถ้าไม่มีโรคต่างๆเหล่านี้แล้วหาสาเหตุไม่เจอส่วนใหญ่เป็นโรคอาการทางเครียดเขาก็จะให้ยาที่
อืม
ลดอาการเครียดลดอาการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะรักษาได้เพราะปัสสาวะบ่อยนี่ไม่ใช่เป็นโรคที่ร้ายแรงส่วนใหญ่ก็ยกเว้นเป็นมะเร็งถ้าเป็นมะเร็งก็รักษา
อืม
ยากนิดนึงแต่ก็รักษาได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นมหาแพทย์ตั้งแต่ระยะต้นๆจะรอนาน
ค่ะ อืม ใช
นะครั่บมาก็มาดูก่อนก็
ใช่
จะดีจะปลอดภัยครับ
ใช่เพื่อความสบายใจนะคะถ้าเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเรากังวลมันผิดปกติไปจากเดิมเนี่ยก็ไปหาคุณหมอจะดีกว่าเพื่อความสบายใจแล้วก็ความปลอดภัยจะได้รักษาได้ทันท่วงทีนะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยอย่างที่ทิวลิปและคุณหมอพูดอยู่ตลอดนะคะรวมถึงพี่นกด้วยถ้าพี่นกเข้ามาในรายการพี่นกก็จะย้ำเตือนกับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆขนาดนั้นนะคะบางครั้งความวิตกกังวลที่มากเกินไปก็อาจจะทำให้ร่างกายของเราป่วยจริงๆนะคะคุณหมอใช่เครียดเกินร่างกายก็เครียดเซลล์เครียดโรคก็มานะคะเพราะฉะนั้นทำใจให้จิตใจแจ่มใสเบิกบานนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆค่ะโรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่เข้าใกล้เรานะคะและใครเนี่ยที่ยังมีปัญหาคาใจในเรื่องของสุขภาพอยากจะถามเพิ่มเติม add ไลน์ค่ะ เข้าไลน์กลุ่มหนูช่วยได้ที่ขึ้น QR code ที่ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกไลน์กลุ่มได้ฟรีค่ะที่จะนำคำถามของทุกท่านเนี่ยไปถามคุณหมอให้นะคะ และในกลุ่มเนี่ยคือนอกจากจะถามคำถามส่งคำถามกันได้แล้วนะคะ ก็ยังพูดคุยทักทายกันในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะที่อยากให้เป็นสังคมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเล็กๆ ที่ให้ทุกๆท่านเนี่ยมาพูดคุยกันนะคะ จะได้มีเพื่อนเยอะๆเนาะค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะทิวลิปยังมีตลาดนัดสมุนไพรพรีเมียมนะคะ ที่ได้รับการรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือกค่ะ อยู่ที่ศูนย์การค้า Paradise Park ชั้น 3 ถนนศรีนครินทร์นะคะ ใครที่สนใจเนี่ยที่นั่นก็จะมีแพทย์แผนไทย แล้วก็เภสัชกรค่ะ คอยดูแลให้คำแนะนำเรื่องของสมุนไพรอย่างใกล้ชิดค่ะ ตอนนี้เนี่ยทิวลิปต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับแฟนๆรายการหนูช่วยได้ค่ะตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทิวลิปเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยได้รับความรู้แล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะเลย ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะทิวลิปต้องขอลาตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ทิวลิปฝาก 7 Star Shop นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมสมุนไพรพรีเมียมที่ได้รับการรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะคะ ซึ่งเป็นร้านค้าออนไลน์ที่จะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยให้คำแนะนำอยู่อย่างใกล้ชิดค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้เลยค่ะที่ 7 Star Shop นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้ค่ะที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ ถ้าโทรตอนนี้ไม่มีใครรับค่ะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่โทรกลับค่ะ